สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ รูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่นะฮะ จังหวัดระยองปี2563นะครับหลวงพ่อศิลป์ปี2563รูปหล่อขนาดตั้งหน้ารถ อายุครบ92ปีนะครับสวยงามนะ ดู ไม่น่าจะแตกเนาะ เอาสัก900แล้วกันนะ900 บาทนะครับตั้งหน้ารถ หลวงพ่อศิลป์ เหรียญหลวงปู่สุข100 ปี นะครับครบ100 ปีหลวงปู่สุขบล็อกทองคำ100 ปีบล็อกทองคำหลวงปู่สุขเนื้อทองแดง640797นะครับ100 ปีหลวงปู่สุข เอา900นะครับบล็อกทองคำ900 บาท บล็อกทองคำ เหรียญหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวานะครับปี16หลวง ปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เนื้อทองแดงผิวออกผิวลุ้งนะผิวลุ้ง เอาไป400นะครับ400 บาท25 ศตวรรษนะครับมีกล่องนะปี2500นะฮะเหรียญเสมา25 ศตวรรษพร้อมกล่อง25 ศตวรรษพร้อมกล่อง เนื้ออัลปาก้านะครับเอา600 บาทนะ600 บาท สมเด็จ M16 นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะสมเด็จรุ่น M16 นะครับ แตกลายงาสมเด็จแตกลายงาหลวงปู่หมุนปลุกเสก มวลสารเก่าของสมเด็จโตบางขุนพรหมนะครับวัดเกตนะรุ่นนี้นะครับ แตกลายงาเขาเรียกว่ารุ่น M16 หลวงปู่หมุนปลุกเสกวัดระฆังโคสิตารามนะครับ เอา600 บาท เหรียญเงินในหลวงเนื้อเงินนะครับปี22คุ้ม9นะฮะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะชั่วโมงนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับในหลวงเนื้อเงิน สวยๆในซีนนะครับปี22เก็บเนื้อเงินนะฮะสบายใจนะเอา 2,200 บาทนะครับเนื้อเงิน 2,200 บาท ผิวสวยๆน้ำทองกระจาย นะ <coughs> ผิวเนื้อเงินแต่ว่าออกเป็นทองทองนี่คือผิวน้ำทองนะ 2,200 บาท งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับบล็อก2ขีดนิยมนะ2ขีดคือตรงนี้นะ มีขีดเดียวมี2ขีดมีไม่มีขีดนะครับนี่เป็นบล็อก2ขีด หน้าตา สวยงามนะครับหูตากระพริบจมูกโด่ง งูเล็กหลวงพ่อเอีย งูเล็ก <coughs> หลวงพ่อเอีย นิยม 1,500 บาทนะครับสวยๆเลย 1,500 บาท สมเด็จคันธราชออกวัดสารนาถนะครับ2499คุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับ สวยๆหน้าตาติดชัดนะ เอา600นะครับไม่ค่อย จะเห็นนะติดหน้าตาแบบนี้นะครับ600 บาท วัดสารนาถคุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิต เหรียญสแตมนะครับหลวงปู่หนูสแตมหลวงปู่หนูอายุ92 ปีนะครับ ผิวลุ้งสวยๆเอา800 บาทนะครับสแตมหลวงปู่หนู800 บาทสวยจริงนะไม่จกตาแน่นอน ผงน้ำมันโพกิ่งนะหลวงพ่อกวยนะครับ ผงน้ำมันโพกิ่งหลวงพ่อกวยหลังเรียบนะมีหลังเรียบหลังยันหลังยันจะแพงนะ นี่เป็นผงน้ำมันเนื้อเดียวกับ พุทธกวักนะครับเนื้อนี้นะเนื้อพุทธกวักนะจะออกเป็นน้ำมันเข้มอมส้มนะครับเอา 2,500 นะ เอา 2,500 บาทนะครับเคยขึ้นถึง 4,000 กว่านะตรงพีค หลวงปู่ศรีนะครับเหรียญ2อาจารย์หลวงปู่ศรีปี19นะครับด้านหลังเป็นพระอาจารย์สมบูรณ์นะครับ ปี19ทันตัวหลวงปู่ศรีนะครับ เหรียญทันตัวหลวงปู่ศรีปี19นะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ2อาจารย์หลวงปู่ศรีด้านหลังเป็นลูกศิษย์นะครับ พระอาจารย์สมบูรณ์นะปี19พระสวยผิวหิ้งนะครับพระสวยผิวหิ้ง พร้อมในซีนนะ อยู่ในซีนเลยสวยๆ ผิวหิ้งๆแบบนี้นะครับเอา 2,800 นะครับ 2,800 บาทพอเอาไวๆนะครับ พระเล่นถึง 3,500 นะอยู่ที่มือนะเอา 2,800 บาท ป้องอ้อยพร้อมบัตรการันตีพระ1ใบนะครับ ค่าออกบัตรก็เป็นพันแล้วนะป้องอ้อยพร้อมบัตร นะสวยๆจมูกโด่งๆนะผิว ออกเป็นคล้ายๆนวะนะครับผิวออกแดงสองสีนะ ป้องอ้อย หลวงปู่เพิ่มนะครับเอา 1,700 บาทพร้อมบัตรรับประกัน1ใบนะครับ 1,700 บาท พร้อมบัตรรับประกัน1ใบ นี่เป็นบล็อกไหลแตกนะครับบล็อกไหลแตกบล็อกไหลแตก ไหลไม่แตก2ขีด2ไม่ขีดนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงข้าวหลามตัด กรรมการนะครับปฐมนาม200ปีนะพร้อมกรอบเงินสั่งทำสวยๆ นะกรอบเงินเนี่ยพันกว่าแล้วนะครับ เหรียญเนี่ยตัวเหรียญก็400-500นะ รวมกันเนี่ยเอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเท่านั้น สวยๆพร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลย 1,000 บาท ลีลา25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับเนื้อดิน พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะ เอา500 บาทนะพร้อมขึ้นคอเลย ของดีราคาถูก500 บาท หลวงพ่อ สาลิโขนะครับหลวงพ่อสาลิโขนะสายเหนียว นะครับ หลังสิงห์ใหญ่2514นะครับหลังสิงห์ หลวงพ่อสาลิโข หลังสิงห์ หลวงพ่อสาลิโขหลังสิงห์ เอาไป600 บาทนะ600 บาท หลวงพ่อดำมี2เหรียญนะเหรียญยืนหลวงพ่อดำ เหรียญยืนหลวงพ่อดำ ปี22แล้วก็ เหรียญเล็กหลวงพ่อดำ ปี22เหมือนกันนะจำไม่ผิด กล้องไม่ค่อยจับโฟกัส ปี22นะกลมเหรียญเล็กกับเหรียญยืนคู่นี้500 บาทพอนะครับหลวงพ่อดำ500 บาทแบ่งปัน สมเด็จนาคปกหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนะครับพิมพ์นาคปกหลังจานนะเนื้อดิน นะครับเนื้อดินหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพง สายเหนียวอินบุรีนะครับสายเหนียวอินบุรี หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนาคปก เอา400นะครับ400 บาท สายเหนียวอินบุรีนะครับ จตุคามรามเทพเนื้อเงินนะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพเนื้อเงินไม่ทราบปีนะครับเป็นเนื้อเงิน ผิวน้ำทองนะ เนื้อเงินผิวน้ำทอง เอา1,200นะครับเนื้อเงินองค์ใหญ่นะเอา1,200 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่แพ้วคู่นี้นะครับคู่นี้หลวงปู่แพ้ว เสมากับเหรียญอะไรเนี่ย เจริญพรล่างหรือเปล่า แล้วก็เหรียญ รุ่นสุขใจนะสุขใจวัดเจริญราษฎร์บำรุง คู่นี้เอาไป700นะครับ700 บาทหลวงปู่แพ้ว2เหรียญ ได้2องค์เลยนะครับ700 บาทหลวงปู่แพ้วก็สายเหนียว นครปฐมนะครับ700 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ จัดผักก่อน ปึ๊บปึ๊บ